สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Suzuki Caribian โฉมตู้ปลา คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดา สภาพเดิมภาษีปี หกแปด ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆ ให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ